สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ร้านเจ๊หวงนะคะมะละกอมาใหม่ๆเลยค่ะ
ห้าม
มาจากว้าว มะกอมีทั้งสุกน้อยสุกมากเหลืองน้อยเหลืองมากลูกนี้เขาเรียกว่าอะไรแขกดำหรือไงคะนี่โอ้ย พิตะวันนักเรียนเนี่ยเอาเอาเม็ดมาให้หนูดีนะเนี่ยไอ้ลูกเนี้ย
อืม
เนี่ย ถ้าพี่ถือเหตุผลเพราะหนูจะเอาพัน อ่าถือได้เออ
โอ้
อ่ายกหน้ายกหน้ายกหน้า
แต่สวยมันเงาเนี่ย
อ่าอ่าสวัสดีครับพี่ตะวันอยากกินลูกไหน
โอ้
อ่า อ่าสวยๆค่ะ
ตอนลูกนี้อร่อย
โลละเท่าไหร่วงโลเท่าไหร่ มะละกอโลละเท่าไหร่มะละกอสุกอ่ะ อ้าว
นี่เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
อ่าอ่า อ้าวอันนี้คิดอันนี้คิดว่าบีบบูบมายายนะมันเป็นมันเนี่ย
นี่เท่าไหร่นี่กี่กิโลเนี่ย
อ้าว อ่าเดี๋ยว อยากได้ลูกนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ ใครสนใจผักกาดเขียวปีก็มีนะคะมาแล้วค่ะวันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ร้อนๆเลยอันนี้ไม่มีใบมะกรูดเลยมีแต่ปลาดุกอะไรวะเนี่ย
นะ เหนื่อยขาสั่นดิกดิก
หอมแดงก็เพิ่งมานะคะอันนี้โอ้
ข้าวสั่นดิกดิก
โลเจ็ดเอง นิ่งมะละกอสุก
โคตรเจ็บเห็นเพชรแล้ว
เออ อันนี้ลูกลูกเนี่ยพี่ลูกยาวเนี่ยเอาไว้พันให้หนูทีนะ อ้าว นี่ ประกาศจอค่ะ
โล โลกี่ขีดอะ
มารู้
อีวานมันนี่ปั้นทั่วมันก็ไม่ลาให้กูเนี่ยปั้นอะไร
ก็หลางก็เหี่ยว นี่ค่ะเออเนี่ย ใบมะกรูด เจ๊จะไปทำไส้อั่วตะไคร้ก็มีนะคะมะเขือเทศ ขมิ้นขาว ใบชะพูค่ะร้านเจ๊หวงใบชะพูก็มีนะคะ นี่ ใบชะพูค่ะ กะเพราหัวระพาหัวระพามีหรือเปล่ามันท้องไปแล้ว <laughs> ผักชีค่ะมะละกอ นี่โอ้ยวันนี้มีทั้งยาวทั้งใหญ่เลยนะคะมะละกอสวยๆแล้วมามะละกอสุกมาใหม่ มีน้ำพริกกะปิด้วยค่ะ ผัดเผ็ดเป็ดนะคะ นี่
มันแก่
ปลาสลิดตัวบักเอกเลยค่ะนี่ปลาสลิด มีกบด้วยค่ะนี่กบไทยในประเทศญี่ปุ่น พริกแดงค่ะพริกแดงอันนี้สวนเจ๊หวงจำหน่ายนะคะพริกแดง สวนเจ๊หวงทุกคนรู้จักคุณภาพหมดเผ็ดมากค่ะ อ่า อันนี้ มาม่าไวๆค่ะไก่เหนียวก็มีนะคะ ไก่เหนียวปลาหมึกค่ะ
วันเป็น
ปลาหมึกโตๆ อืม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจวันด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ